มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ข่าวดีคนละครึ่งรอบใหม่ ชงให้ลงทะเบียนพฤษภาคม เริ่มใช้มิถุนายนนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเรียกประชุมหน่วยงานเศรษฐกิจขณะที่ปรึกษาเศรษฐกิจของนายกรัฐมนตรีนะคะ และกระทรวงมหาดไทยที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้ค่ะ เพื่อหารือมาตรการเยียวยาและก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 ระลอกที่ 3 เพื่อเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้คือ 5 พฤษภาคมค่ะ แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังนะคะกล่าวว่านายกรัฐมนตรีนั้นได้สอบถามถึงความคืบหน้าของการออกมาตรการในการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 ระลอกล่าสุดนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีการมอบหมายให้สสช.และกระทรวงการคลังทำมาตรการมาเสนอค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีนะคะต้องการเร่งให้ประกาศมาตรการให้ประชาชนได้รับทราบ เพื่อให้เห็นว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจกับความเดือดร้อนของประชาชนที่จะเกิดขึ้น จึงให้มีการนำชุดมาตรการที่จะออกมาเป็นหลักการเบื้องต้นเสนอให้ครม.พิจารณาก่อน ทั้งนี้นะคะหน่วยงานเศรษฐกิจได้ให้ข้อมูลกับนายกรัฐมนตรีนะคะว่ามาตรการเยียวยาประชาชน ยังต้องใช้เวลาในการประเมินผลกระทบที่เกิดขึ้นกับทางเศรษฐกิจอย่างรอบด้านเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาด จากการระบาดในครั้งนี้ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่หนักและก็มีความรุนแรง ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในวงกว้างนะคะ จึงต้องดูว่าวงเงินที่จะใช้เยียวยาเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอแล้วก็เหมาะสม สำหรับมาตรการที่สามารถดำเนินการได้เลยก็คือมาตรการคนละครึ่งเฟสที่ 3 ซึ่งใช้วงเงินประมาณ 4-5 หมื่นล้านบาท ซึ่งทางกระทรวงการคลังนะคะได้ส่งเรื่องนี้ให้คณะกรรมการกลั่นกรองเรื่องเงินกู้ที่มีสสช.เป็นประธานแล้วนะคะ ซึ่งคาดว่ารายละเอียดของโครงการนี้จะมีการพิจารณาแล้วก็นำเข้าสู่การประชุมของครม.ในสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ รวมทั้งเปิดลงทะเบียนในเดือนพฤษภาคมนี้และมีผลในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ โดยมาตรการที่ดำเนินการจะช่วยให้มีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจนั้นช่วยเหลือร้านค้ารายย่อยได้หลังจากที่มาตรการเศรษฐกิจที่ออกมาก่อนหน้านี้ทยอยหมดลงปลายเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ส่วนในมาตรการเราเที่ยวด้วยกันเฟสที่ 3 นะคะมีแนวความคิดให้เลื่อนโครงการออกไปในช่วงระยะเวลาที่เหมาะสม หลังจากสบค.ประกาศขอให้มีการงดการเดินทางในหลายพื้นที่ เพื่อจำกัดการแพร่ระบาดของโรค ซึ่งการเลื่อนระยะเวลาโครงการเที่ยวด้วยกันจากเดิมที่ให้สิทธิ์เราจอง 2 ล้านสิทธิ์นะคะ เริ่มต้นในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้คาดว่าจะให้เริ่มลงทะเบียนใหม่ในเดือนมิถุนายนและขยายระยะเวลาการสิ้นสุดโครงการไปจนถึง 31 ธันวาคม 2564 จากเดิมที่สิ้นสุดในวันที่ 31 สิงหาคม 2564 นะคะ นายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ กล่าวว่าการหารือระหว่างนายกรัฐมนตรีและก็คณะที่ปรึกษาเศรษฐกิจให้พิจารณาถึงความคืบหน้าของมาตรการต่างๆ ที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน ทั้งในส่วนของมาตรการด้านการเงินผ่านการช่วยเหลือลูกหนี้ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 และการออกพรก.ด้านการเงินต่างๆที่ดำเนินการอยู่นั้น รวมไปถึงมาตรการด้านภาษี การลดภาษีและการขยายกำหนดเวลาต่างๆนะคะ ทั้งนี้นะคะนายกย้ำความจำเป็นต้องพิจารณามาตรการที่ออกมาใหม่ในรอบนี้ให้เร็วที่สุด และด้วยความรอบคอบค่ะ โดยมาตรการใดที่พร้อมให้ดำเนินการทันทีนะคะนายกขอให้หน่วยงานต้นสังกัดนำเสนอเข้าครม.พิจารณาวันที่ 5 พฤษภาคม คือวันพรุ่งนี้นะคะ และจะมอบให้นายสุพัฒนพงษ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน และนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นผู้แถลงหลังประชุมครม.ที่ประชุมมาตรการอะไรทำได้ก็ให้เสนอเข้ามาให้ครม.ในวันพุธนี้พิจารณาทันที มาตรการอะไรที่ยังทำไม่ได้ทันทีให้เสนอเข้ามาเป็นหลักการ เพื่อที่จะได้ประกาศให้ประชาชนเห็นว่ารัฐบาลได้มีการเตรียมมาตรการต่างๆ เตรียมพร้อมไว้แล้วนายอนุชากล่าวค่ะ ทั้งนี้การระบาดของโรคโควิด -19 ในรอบล่าสุดนะคะได้กระจายไปทั่วประเทศและมีผลกระทบในวงกว้างกว่ารอบที่ผ่านมา จึงมีความจำเป็นที่จะต้องพิจารณามาตรการที่เหมาะสมเพิ่มเติมนะคะเพื่อดูแลและก็เยียวยาประชาชนอย่างเร่งด่วนและฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยเร็วค่ะโดยจะพิจารณามาตรการที่สามารถดำเนินการได้ทันทีเช่น มาตรการด้านการเงินมาตรการด้านสินเชื่อมาตรการพักชำระหนี้รวมไปถึงมาตรการลดค่าใช้จ่ายของประชาชนมาตรการการรักษาระดับการบริโภคภายในประเทศและมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจค่ะ สำหรับมาตรการที่สามารถดำเนินการได้เลยก็คือมาตรการคนละครึ่งเฟสที่ 3 รวมทั้งจะเปิดลงทะเบียนใหม่นะคะในเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนนะคะและมีผลในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะต้องรอฟังการอัปเดตพรุ่งนี้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ